สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ สุภาษิตบทที่ 21 ในข้อที่ 4 ก็ได้บอกว่าตาเย่อหยิ่งและใจพยองคือทุ่งนาที่ไม่ได้หว่านไถของคนชั่ว อาจจะฟังดูเข้าใจยากนะครับ ตาเย่อหยิ่งและใจพยองคือทุ่งนาที่ไม่ได้หว่านไถของคนชั่ว ก็คือคนชั่วร้ายนะครับ ก็จะไม่ได้หว่านไม่ได้ไถทุ่งนาของตัวเอง มันก็จะมีหญ้ารกร้างมันก็จะไม่เป็นประโยชน์ มันก็ไร้คุณค่า แทนที่ทุ่งนานะครับ จะมีการหว่าน มีการไถ มีประโยชน์ มีคุณค่า น่ามอง น่าใช้ประโยชน์ได้ แต่ในตรงนี้เหมือนกับทุ่งนาที่รกร้างสกปรก ไม่มีค่า ไม่มีประโยชน์ ตาที่เย่อหยิ่งและใจของคนที่พยองนะอวดดีก็เป็นแบบนั้นนะครับ เป็นพวกที่ไม่มีค่า เป็นพวกที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ เป็นพวกที่มีแต่วัชพืช ทุ่งนาน่าจะมีข้าวที่จะสามารถเก็บเกี่ยวเอาไปขายเอาไปทานได้ ตาเย่อหยิ่งกับใจพยองก็เป็นเปรียบเสมือนกับไม่มีค่าในท้องทุ่งนาในชีวิตของเขา เป็นคนที่น่าถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม แล้วก็ทั้งสองสิ่งนี้ก็ล้วนเป็นความบาป คนที่เย่อหยิ่งนะครับ คิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น เขาคิดผิดเพราะเขาลืมคิดไปว่าคนอื่นก็มีดีบางอย่างที่เขาไม่มี เขากำลังดูถูกพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าจงให้เกียรติซึ่งกันและสุภาษิตในบทที่ 21 ในข้อที่ 5 บอกว่าแผนงานของคนขยันนำมาซึ่งกำไร เช่นเดียวกับความรีบร้อนนำมาซึ่งความขัดสน ในข้อที่ 5 กับข้อที่ 6 เป็นเรื่องเดียวกันเกี่ยวกับทรัพย์สิน เพราะว่าในข้อที่ 5 พูดถึงคนขยันขันแข็งดำเนินชีวิตด้วยความถูกต้อง แผนการของเขาก็จะนำมาสู่การกำไรในอาชีพการงาน แต่ขณะเดียวกันนะครับ คนที่ไม่ขยัน คนที่รีบร้อน คนที่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ก็ทำให้ตัวเองไปสู่ ความขัดสนได้เหมือนกัน มันเป็นการพูดถึงสองมุม มุมของคนขยัน คนดี ผลที่ตามมาก็กำไร แต่ดูจะช้าหน่อยนะแต่ว่าผลของคนที่ไม่ขยันรีบร้อน ใช้วิธีการผิดๆ ดูเหมือนว่ารวดเร็วนะครับ แต่ว่ามันก็ได้ช่วงสั้น อาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆ ในการค้าขายเหมือนกัน อาจารย์เคยไปซื้อของนะครับ แล้วก็ปรากฏว่า ร้านบางร้านเนี่ยขายราคาแพงเกินไป แล้ว เมื่อ เราไปดูอีกร้านหนึ่งนะครับ ว่าโอ้โหราคามันถูกกว่านะ เราคิดในใจเลยว่าตั้งแต่นี้ต่อไปร้านนี้เราจะไม่มาซื้อละ แล้วทุกคนก็คิดเหมือนกันหมด บอกว่าอย่าไปซื้อเลย ดูเหมือนได้รับกำไรครั้งเดียวนะครับ แต่ก็จะไม่มีโอกาสอีกต่อไปละ แผนงานที่รีบเร่ง รีบร้อน มันจะได้ครั้งเดียวแต่ว่ามันจะนำไปสู่ความขัดสน ความรีบร้อน นี้เป็นการบ่งบอกถึงคนขี้เกียจและคนเจ้าเล่ห์ด้วยนะครับ คนขยันก็จะค่อยเป็นค่อยไป แต่คนเจ้าเล่ห์คนรีบร้อน คนขี้เกียจ ก็จะใช้วิธีการที่เป็นทางลัด ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ มีการสร้างถนนบางที่คนขี้เกียจก็สร้างอย่างลวกๆ แต่ว่ามันก็เสียเร็ว ชำรุดเร็ว แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุ แต่คนขยันขันแข็งนะครับ ก็ค่อยสร้าง ค่อยๆทำไป แต่ว่าเมื่อ เขา อดทนใช้เวลานานทำอย่างดี ก็จะทำให้ไม่ชำรุดเร็ว แล้วคนที่รู้ว่าคนนี้สร้างใช่ไหมฮะ ก็จะมีการจ้างต่อๆกันไป ก็จะบอกนะครับ สมัยนี้อะไรก็เร็ว สินค้าไหนดี บริษัทไหนดีก็เล่าๆต่อกันไป ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันไม่สามารถเกิดขึ้นจากทางลัดได้ ทางลัดมีอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ คือถนน เส้นทางลัดไปอีกทางหนึ่ง แต่ทางลัดของชีวิตไม่มี อย่าให้ใครมาหลอกเรานะครับ ว่ามีทางลัด ทางลัดหลายๆทางนะครับ มันได้มาเร็ว มันก็จากไปเร็ว อย่าให้ค่านิยมของโลกนี้ปลูกฝังเรา ได้ในสิ่งที่มาโดยไม่ชอบธรรม อะไรที่รีบเร่งเร็วเกินไป ก็จะขาดการระมัดระวัง มันเร่ง มันเร็ว มันขาดศีลธรรม ขาดความระมัดระวัง ไม่รอบคอบ สุดท้ายนะครับ ก็จบที่การขาดทุน แล้วก็ยากจน ส่วนในข้อที่ 6 ก็บอกว่า ทรัพย์สินที่ได้มาจากลิ้นโป้ปด คือหมอกควันที่จางหาย และกับดักมรณา ในข้อนี้ บอกเราอย่างชัดเจนนะครับว่าคนที่ได้อะไรมาทั้งสิ้น ได้มาด้วยการโกหก ก็สุดท้ายก็จะเหมือนกับหมอกควัน คือหมอกควันเนี่ยมันจะมีชั่วระยะหนึ่ง สั้นๆ มันก็ค่อยๆจางหายไปนะครับ และลิ้นที่โป้ปดเนี่ยก็เป็นกับดักแก่ผู้ที่โป้ปดด้วยเพราะว่าวันหนึ่งมาคนรู้ความจริงเข้าเขาก็จะอับอายขายหน้าดังนั้นการทำงานในชีวิตของเรานะครับความสำเร็จที่มาจากความซื่อสัตย์เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ต้องละอายใจในอนาคตและไม่ต้องกลัวใครจะมาจับผิดเราได้ ความสำเร็จที่เกิดจากความสัตย์ซื่อนั้นก็จะค่อยๆดำเนินไปตามแผนที่วางไว้ด้วยความขยันหมั่นเพียรไม่ได้เกิดขึ้นเองนะโดยหวังโชคแต่เกิดขึ้นจากการเชื่อวางใจในพระเจ้า และผลจากการที่มีชีวิตภาคเพียรอดทนนั้น ก็จะทำให้เรามีประสบการณ์ในชีวิตได้เรียนรู้ อย่าให้เรานะครับมองหาวิธีการที่ รวดเร็วง่ายดายและละหลวมไม่รอบคอบไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทรัพย์สมบัติที่ได้มาจากการโกหกรวมไปถึงได้มาจากความรุนแรง ความชั่วร้ายทางที่ผิดไม่สุจริตมันจะเป็นอันตรายนะครับแก่ชีวิตเหมือนคนที่กำลังเดินอยู่ที่เหวหรือว่าเดินในถนนที่ลื่น มันจะอันตรธานไปเหมือนหมอกเพราะว่ามันได้มาชั่วระยะหนึ่งมันก็จะรีบจับจ่ายใช้ไปเพราะกลัวคนรู้กลัวคนเห็นมันเป็นเงินร้อนเป็นสมบัติที่ร้อน ได้มาเร็วก็จะจากไปเร็วในคำว่ามันเป็นกับดักนำไปสู่ความตายนะครับพระคัมภีร์ต้นฉบับภาษาฮิบรูเนี่ย ก็ มี ความหมายว่าผู้แสวงหาความตายดังนั้นอะไรที่ได้มาจากการโกหกก็เปรียบเสมือนกับผู้ที่แสวงหาความตาย มันเป็นการปิดกั้นพระพรของพระเจ้าไม่ได้นำพระพรที่มาจากพระองค์ มันนำไปสู่ความตายดังนั้นชื่อเสียงความสำเร็จทรัพย์สินที่ได้มาด้วยการฉ้อฉลโกหกก็จะเปรียบเสมือนหมอกที่มีชั่วคราวเท่านั้นนะครับ สุภาษิตบทที่21ในข้อที่7บอกว่าความทารุณของคนชั่วร้ายจะกวาดเขาไปเพราะเขาปฏิเสธไม่ยอมทำสิ่งที่ยุติธรรมตรงนี้พูดถึงเรื่องความยุติธรรมกับความชั่วร้ายตรงนี้สอนอย่างชัดเจนนะครับคนที่ทารุณแล้วก็ทำความชั่วร้ายนั้นความชั่วร้ายของเขาหรือความไม่ดีของเขาก็จะกวาดชีวิตของเขาไปหรือทำลายชีวิตของเขาในพระคัมภีร์ฉบับ NIV นะครับใช้คำว่าความอำมหิตของคนในตรงนี้เราก็ทำให้เราได้เห็นภาพชัดขึ้นมาอีกว่าคนประเภทนี้คือคนที่ชอบใช้ความรุนแรงคนที่ใช้ความรุนแรงมันก็เหมือนกับมุมแมลงนะครับที่เฟี้ยงไปแล้วเนี่ยมันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองก็เหมือนกับคนที่พูดใส่ร้ายผู้อื่นผู้อื่นก็จะพูดใส่ร้ายกลับหรือคนที่ หว่านความไม่ดีไปนะครับมันก็จะเหมือนกับอวนที่จะลากความไม่ดีนั้นเข้ามาในชีวิตในตรงนี้กำลังจะบอกว่าใครที่รักความโหดร้ายเนี่ยก็จะต้องมีจุดจบตายลงหรือว่าพบปัญหาพบอุปสรรคจากความโหดร้ายนั้น แต่สำหรับคนที่หว่านแต่สิ่งที่ดีนะครับถึงแม้เขาจะพบปัญหาแต่สิ่งที่ดีนั้นก็จะค้ำจุนเขาและพระคัมภีร์พระธรรมสุภาษิตเนี่ยไม่ใช่หนังสือของการเผยวจนะแต่เป็นหนังสือแห่งการคำสั่งคำสอนว่าต้องเดินตามมันเป็นกฎฝ่ายวิญญาณที่ต้องปฏิบัติแบบนี้แล้วในข้อที่7ยังบอกว่าเพราะเขาปฏิเสธไม่ยอมทำสิ่งที่ยุติธรรมไม่เพียงแต่เป็นคนโหดร้ายทารุณอำมหิตนะครับถ้าไม่กระทำความยุติธรรมก็มีผลต่อชีวิตด้วยเช่นกันจึงหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับว่าขอให้เราทั้งหลายที่จะอย่าสนับสนุนอย่าอยู่ใกล้กับคนที่ใจดำอำมหิตโหดร้ายอย่าใกล้ชิดอย่าสนับสนุนอย่าช่วยเหลือและอย่าอยู่ใกล้เพราะเราก็จะรับผลนั้นด้วยเช่นกันและกำลังสอนเราว่าคนที่ไม่รักความยุติธรรมคนที่ไม่มีความยุติธรรมเขาก็จะรับความอธรรมนั้นเข้ามาในชีวิตของเขาเช่นกันในข้อที่8บอกว่าทางของคนที่มีกรรมชั่วนั้นคดแต่ความประพฤติของผู้บริสุทธิ์นั้นถูกต้องใน พระคัมภีร์ฉบับคิงเจมส์นะครับใช้คำว่าทางของคนที่มีกรรมชั่วนั้นคดแต่ในพระคัมภีร์ในฉบับ NIV ใช้คำว่าผู้ที่กระทำผิดในตรงนี้ก็จะประมวลให้ก็อาจจะเป็นความหมายที่บอกว่าทางของคนที่กระทำชั่วทางของคนที่กระทำผิดคนที่ทำชั่วทำผิดอะไรที่เกิดขึ้นผลที่ตามมาแรงจูงใจก็คดงอหรืออธิบายได้อีกมุมหนึ่งก็คือว่าคนชั่วคนทำผิดทำอะไรนะครับผลที่ตามมาเนี่ยมันไม่ซื่อตรงมันไม่บริสุทธิ์มันคดงอมันไม่ได้นำไปสู่ความดีมันผิดเพี้ยนแต่ขณะเดียวกันนะครับแต่ความประพฤติของผู้ที่บริสุทธิ์นั้นนะแต่ว่าพระคัมภีร์บางฉบับใช้คำว่าชอบธรรมการประพฤติที่บริสุทธิ์บริสุทธิ์คือไม่มีอะไรที่แอบแฝงเจือปนอยู่ชอบธรรมคืออะไรครับก็คือการกระทำที่มีความยุติธรรมที่ทำถูกต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้านั้นการประพฤติของผู้ที่บริสุทธิ์ชอบธรรมนะครับทำอะไรก็ถูกต้องหมดเลยผลที่ตามมาก็จะดีในตรงนี้ทำให้เราได้เห็นถึงนะครับ ในสังคมไทยมีคนชั่วคนดีคนทำถูกคนทำผิดแต่ว่าในกฎของพระเจ้าคือคนชั่วคนคดผลที่ตามมาก็ได้อย่างคดไม่สมบูรณ์คนที่ดีผลที่ตามมาก็ได้ดียกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าหากว่าในชีวิตของเราเนี่ยเราเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับในเมืองไทยเนี่ยถ้าหากว่ามีคนหนึ่งคนใด รับเหมา รับจ้างทำถนนหรือรับจ้างสร้างบ้านหรือรับจ้าง ผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งปรากฏว่าถ้าเขานะครับคดโกง บางที่นะครับตึกถล่มเนี่ยเพราะว่า ผู้รับเหมาคดโกงใช้วัสดุไม่ดีหรือว่าส่วนผสมไม่ถูกต้องเพื่อจะได้ลดต้นทุนเพื่อเอากำไรมากผลที่ตามมานะครับตึกถล่มหรือถนนไม่ดีหรือเราเห็นว่าเราซื้ออุปกรณ์บางอย่างมานะครับแพงแต่ว่าเขาขายแพงแต่เขาผลิตด้วยวัสดุที่ไม่ดีก็จึงทำให้เราใช้ของนั้นนะครับได้ไม่นานก็เสียไปเริ่มต้นจากการคดการโกงผลที่ตามมานะครับก็ไม่ดีและมันไม่ดีทั้งสองฝ่ายฝ่ายเราก็คือเสียความรู้สึกนะครับแม้ได้ของไม่ดีนะแม้อุตส่าห์ซื้อมาอย่างแพงได้ของไม่ดีผลของเขาก็ได้รับคือว่าตั้งแต่นี้ไปเราก็จะไม่ซื้อของเขาละเขาจะขายได้ครั้งเดียวนะครับดังนั้นวิถีทางของคนที่ทำถูกทำดีกับวิถีทางของผู้ที่บริสุทธิ์ผลที่ตามมาก็จะต่างกันคนทำผิดก็จะรับผลแห่งความชั่วร้ายคนทำถูกก็จะรับความชอบธรรมความยุติธรรมที่มาจากพระเจ้านะครับสุภาษิตบทที่21ในข้อที่9ข้อนี้ได้พูดถึงผู้หญิงพูดถึงสุภาพสตรีในข้อที่9บอกว่าอยู่ที่มุมบนหลังคาเรือนดีกว่าอยู่ในเรือนร่วมกับหญิงขี้ทะเลาะในตรงนี้กำลังอธิบายนะครับว่าการที่อยู่บนมุมหลังคาเรือนเนี่ยมันมีความหมายอะไรนะครับกำลังจะบอกเราว่าถ้าอยู่กับผู้หญิงที่ชอบหาเรื่องภรรยาที่ชอบทะเลาะอยู่ในบ้านเนี่ยมันกว้างนะครับไปอยู่ที่มุมหลังคาเรือนดีกว่าในความหมายนี้เปรียบมุมหลังคาเรือนก็คือเปรียบเสมือนที่อยู่ในที่แคบๆอยู่ในที่ร้างเปล่าแต่มีความสงบสุขดีกว่าอยู่ในบ้านใหญ่โตกว้างขวางแต่มีภรรยาชอบหาเรื่องชอบทะเลาะขัดแย้งชอบเถียงหรือพระคัมภีร์อีกฉบับหนึ่งนะครับฉบับ NIV เนี่ยใช้คำว่าอยู่มุมบนดาดฟ้าเพราะดาดฟ้านะครับของคนตะวันออกกลางในสมัยนั้นบนดาดฟ้าของแต่ละบ้านก็จะมีพื้นราบสามารถสร้างห้องเล็กๆบนนั้นได้ในตรงนี้เราก็ทำให้ได้เห็นอันหนึ่งนะคือพระคัมภีร์บอกว่าเปรียบเทียบว่า2เรื่องนะครับเรื่องที่1ก็คือถ้าหากว่าเรามีภรรยาและเป็นภรรยาที่ชอบทะเลาะหาเรื่องถึงแม้ว่าจะมีบ้านกว้างขวางนะครับมันก็ไม่มีความสุขเราไปอยู่บนหลังคาเรือนที่มีห้องเล็กๆอยู่อย่างคนเดียวอย่างมีความสุขดีกว่าเพราะว่ายามทะเลาะกันมานะครับมันไม่มีความสุขอาหารที่อร่อยก็ถือว่าไม่อร่อยละภรรยาจะหน้าตาสวยแค่ไหนนะครับแต่งตัวดีแค่ไหนนะครับมันก็เหมือนผีอ่ะมันไม่น่าดูการทะเลาะกันทำให้ไม่น่าฟังไม่น่าดูหมดอารมณ์หมดบรรยากาศหมดดังนั้นสุภาพสตรีทั้งหลายนะครับสิ่งที่พระคัมภีร์ไม่ชอบและบอกว่าเป็นผลเสียที่สุดในชีวิตครอบครัวคือชอบทะเลาะชอบหาเรื่องอะไรที่มองข้ามได้ก็มองข้ามไปอะไรมองผ่านได้ก็ผ่านไปอะไรที่รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัสก็อย่าไปพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับพระคัมภีร์พูดบอกว่าอยู่ในเรือนที่ มีความรักถึงแม้อาหารนะครับจะขมเนี่ยก็ยังมีความสุขกว่าในเรือนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับอาหารอร่อยแค่ไหนก็ไม่อร่อยละหนุนใจคนที่มีครอบครัวคนที่แต่งงานหรือหนุนใจคนที่กำลังจะแต่งหรือเป็นแฟนกันนะครับการดำเนินชีวิตครอบครัวนี้เป็นเรื่องของ การเสียสละการยอมที่จะสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันสามีก็สนับสนุนภรรยาภรรยาก็สนับสนุนสามีแต่เรื่องหนึ่งจะทำให้เราเบื่อหน่ายที่สุดนะครับน่ารำคาญที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสุภาพสตรีท่านใดที่แต่งงานกับผู้รับใช้พระเจ้าอาจารย์ขอสอนเลยนะผู้หญิงคนไหนที่แต่งงานกับผู้รับใช้พระเจ้านะการขี้ทะเลาะการขี้บ่นเนี่ยจะทำให้สามีของท่านเทศนาได้ไม่ดีเตรียมนมัสการได้ไม่ดีสอนได้ไม่ดีเพราะว่าบางครั้งนะครับก็จะต้องเทศต้องสอนต้องหนุนใจต้องทำบำบัดวางมือเจิมเนี่ยมาเจอภรรยาขี้บ่นขี้ทะเลาะนะครับอารมณ์ความรู้สึกดีๆการเจิมเนี่ยหมดไปเลยนะครับมันไม่มีพลังจะสอนคนที่แต่งงานแล้วสามีภรรยาก็ต้องตกลงกันนะครับเช่นวันอาทิตย์ตอนเช้าหรือวันศุกร์มีอธิษฐานวันพุธมีแคร์ต่างๆเหล่านี้ต้องตกลงกันว่า หากมีปัญหาหากมีเรื่องราวใดๆขอให้สงบใจเงียบไว้ก่อนรอให้แคร์จบไปก่อน รอให้การประชุมวันนั้นผ่านไปก่อนก็เรียบร้อยค่อยไปคุยกันหลังจากนั้นเพราะว่าเราต้องบริการประชาชนเป็นที่รู้กันตกลงกันว่าเราจะรักษาบรรยากาศการทรงสถิตอย่าให้เรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับมาทำลายงานของพระเจ้าตกลงกันไหมแล้วเรื่องบางเรื่องนะครับมันไม่ได้ใหญ่โตนะครับก็อย่าไปพูดให้มันใหญ่โตจนเป็นเรื่องใหญ่ในครอบครัวแต่เรื่องบางเรื่องถ้าไม่พูดจะดีที่สุดพี่น้องดูนะครับอะไรที่เป็นความบาปที่ตั้งใจทำนะกับอะไรที่เป็นเรื่องความผิดพลาดไม่ได้ตั้งใจทำเราเนี่ยจะรู้นิสัยคนรักเราดีโดยธรรมชาติของเขาเราจะรู้จักดีนะครับถ้าหากว่าเขาผิดพลาดไม่ได้ตั้งใจทำนะครับเชื่อเถอะเขาก็คงไม่สบายใจอยู่แล้วถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องพูดผ่านๆไปนะครับแต่ผู้หญิงบางคนนี่หรือผู้ชายบางคนด้วยนะครับอาจารย์ก็สงสารผู้หญิงบางคนเพราะเห็นผู้ชายบางคนเนี่ยจู้จี้ยิ่งกว่าผู้หญิงซะอีกเราก็จู้จี้นะครับอะไรนิดอะไรหน่อยนะครับก็พูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็บ่นซึ่งบางเรื่องเนี่ยผ่านไปได้ก็ผ่านไปเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ยกเว้นนะครับมันผิดศีลธรรมผิดจริยธรรมเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ต้องคุยคือเราแต่งงานกันเนี่ยเราไม่ได้แต่งงานกับทูตสวรรค์เราแต่งงานกับคน คนที่รู้ว่าเรื่องไหนเรามีจุดอ่อนเขาจะช่วยเสริมเรื่องนั้นเรื่องไหนเขามีจุดอ่อนเราจะช่วยเสริมแต่ไม่ใช่คอยจับผิดว่าเขาทำผิดอะไรหรือเราเป็นคนขี้รำคาญไปทุกเรื่องเลยนะครับก็บ่นทุกเรื่องชวนทะเลาะสุดท้ายเนี่ยไปทำงานก็อารมณ์ไม่ดีรับใช้พระเจ้าก็หมดประสิทธิภาพสุภาษิตในบทที่21ข้อที่10พูดว่าวิญญาณของคนชั่วร้ายปรารถนาความชั่วเพื่อนบ้านของเขาไม่มีความกรุณา ในหน่วยสายตาของเขาในตรงนี้พูดถึงว่าวิญญาณของคนชั่วร้ายไม่ใช่วิญญาณเข้าสิงนะครับในความหมายคือว่าทำจนกลายเป็นชีวิตทำจนเป็นนิสัยทำจนกลายเป็นวิญญาณหรือทำมากนะครับอยู่ในความสกปรกอยู่ในความตกต่ำจนวิญญาณเข้ามาแทรกแต่ในความหมายตอนนี้จริงๆนะครับก็คือทำจนกลายเป็นวิถีชีวิตเหมือนเป็นจิตวิญญาณเลยของคนชั่วก็ปรารถนาความชั่วในข้อนี้หมายความว่าคนชั่วมักแสวงหากระทำนะการชั่วร้ายการไม่ดีเนี่ยดุจกับการเสพติดเราเห็นว่าเป็นวิญญาณดูง่ายๆนะครับคนที่เสพติดก็คือหยุดไม่ได้หยุดแล้วหงุดหงิดหยุดแล้วก็ไม่สามารถหยุดได้นะครับมันทำโดยอัตโนมัติทำโดยเป็นวิถีชีวิตเป็นวิญญาณเหมือนกับคนติดยาถ้าไม่ได้ทำนี่โอจะบ้าตายนะครับถ้าไม่ได้ทำมันจะลงแดงแล้วต้องทำต้องดื่มต้องกินคือการเสพติดและตัวนี้ก็บอกว่าเพื่อนบ้านของเขาไม่มีความกรุณาในหน่วยสายตาของเขาก็คือเมื่อมีความปรารถนาชั่วมีความชั่วร้ายแสวงหาการกระทำการประพฤติที่ผิดเหมือนการเสพติดความดุร้ายความชั่วของเขานั้นก็จะไปกระทบกระทั่งคนข้างๆคนที่เขารักและเพื่อนบ้านของเขาจริงไหมครับเราลองมีแฟนที่ ติดฟุตบอลหรือเสพติดอะไรบางอย่างนะติดยาท่านคิดว่าถึงแม้ท่านจะเป็นแฟนเนี่ยหรือว่าเป็นภรรยาเนี่ยมีผลไหมมีผลนะครับคนที่มีผลมากที่สุดเนี่ยไม่ใช่คนไกลอ่ะคือคนใกล้นี่แหละการกระทำใดๆที่เป็นความชั่วร้ายเป็นสิ่งเสพติดคนที่รับผลก็คือคนใกล้ชิดคนติดสนิทเนี่ยมันไม่ใช่คนไกลเลยก็เลยหนุนใจว่า 1คุณจะหาแฟนสักคนหนึ่งนะครับอย่าหาคนที่แรงจูงใจไม่ดีคือคนไม่รักพระเจ้าดีกว่าคนไม่รักพระเจ้าเอาแต่ใจตัวเองหรือคุณจะคบใครสักคนหนึ่งนะครับคุณต้องคบคนที่เป็นคนดีอย่าไปคบคนที่ดุร้ายหรือคนที่เสพติดยกตัวอย่างแฟนใครบ้างติดเกมอ่ะ บางคนมีแฟนติดเกมติดตู้เกมเล่นเกมนะครับจนไม่มีเวลาคุยไม่มีเวลาเอาใจใส่หรือว่าบางคนติดฟุตบอลนะครับโอ้ติดหุ้นเนี่ยอยู่ทั้งคืนทั้งวันไม่มีเวลาเอาใจใส่มีผลหุ้นตกมาเกมแพ้มาเสียการพนันมาคนที่มีรับผลคือใครก็คือคนเนี่ยคนที่เป็นคนรักคนใกล้ๆนี่แหละจะหาแฟนก็ต้องหาดีๆจะคบเพื่อนก็คบเพื่อนดีๆเอาเพื่อนทำไมเพื่อนเรามายืมเงินเราเพราะมันแพ้การพนันหรือว่ามันขาดทุนเสพติดต้องซื้อต้องใช้ยืมเงินไปซื้อยืมเงินไปใช้สุดท้ายนะครับมันก็เหมือนกับการทารุณเพื่อนบ้านการทารุณคนที่อยู่เคียงข้างก็คือพวกเราทั้งหลายคนดีๆสำคัญมากนะครับในบทที่21ข้อที่11บอกว่าเมื่อคนมักเยาะเย้ยถูกลงโทษคนเขาก็ฉลาดขึ้นเมื่อปราชญ์ได้รับการสั่งสอนเขาก็ได้ความรู้ในข้อนี้ก็พูดถึงการลงโทษนะครับคนที่ มักเยาะเย้ยมันจะเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างแก่คนที่ได้เห็นคนที่ได้รู้จะทำให้เขาฉุกคิดและเข้าใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามีตัวอย่างให้เห็นแต่ถ้าหากว่าเราไม่ลงโทษคนชั่วไม่ลงโทษคนไม่ดีไม่ลงโทษคนมักเยาะเย้ยหรือไม่ลงโทษคนที่กระทำผิดต่อผู้อื่นคนเขาก็ไม่ฉลาดคำว่าคนเขาในตอนนี้นะครับใน ต้นฉบับใช้คำว่าคนที่อ่อนต่อโลกอาจารย์จะอธิบายง่ายๆนะครับว่ามีหลายคนที่ไม่เข้าใจชีวิตอ่อนต่อโลกไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรทำไม่ควรทำยังไม่รู้แต่ถ้าเขาได้เห็นตัวอย่างการลงโทษของคนที่ทำแล้ว ถ้าในสังคมไม่มีการลงโทษคนทำผิดเด็กรุ่นใหม่เด็กที่อ่อนต่อโลกคนที่ไม่เข้าใจชีวิตก็จะไม่เห็นภาพนะครับว่าการลงโทษคนไม่ดีเป็นอย่างไรแต่ถ้าหากว่าคนกระทำผิดถูกลงโทษคนที่อ่อนต่อโลกเด็กๆก็จะได้เห็นว่าอ๋อสิ่งนี้เป็นสิ่งไม่ดีนะทำแล้วถูกลงโทษมันเป็นสิ่งที่สังคมไม่ยอมรับก็จะเป็นแบบอย่างให้พวกเขาได้ยำเกรงพระเจ้าและเกรงกลัวและเดินในทางที่ถูกการไม่รู้ของเขาจะได้รู้เขาจะได้ฉลาดยิ่งขึ้นดังนั้นการสอนคนฉลาดให้มีปัญญาคือการลงวินัยคนที่ทำชั่วคนที่ทำผิดอย่าปล่อยให้ลอยนวลนะครับเขาบอกว่าบางครั้งคนดีเนี่ยท้อใจเพราะว่าคนชั่วยืนอยู่ในสังคมแล้วก็ไม่มีใครไปลงโทษหรือลงโทษไม่ได้คนชั่วก็ทำชั่วต่อไปคนดีก็รู้สึกว่าไม่อยากจะทำดีเพราะทำดีทีไรคนชั่วรังแกทุกทีนะครับและทำดีใครก็ไม่สนับสนุนถูกรังแกใครก็ไม่ปกป้องเราต้องปกป้องคนดีแล้วก็ลงโทษคนชั่วและอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลคือไม่มีการลงโทษลงวินัยคนชั่วทำให้คนดีนะครับก็มองไม่ออกว่าการทำดีมันมีผลอย่างไรและการทำชั่วก็มีผลเท่าความดีหรืออย่าละเลยสิ่งนี้เราต้องให้คนที่อ่อนต่อโลกเด็กรุ่นใหม่ฉลาดขึ้นได้เห็นตัวอย่างการลงโทษแก่คนที่ทำชั่วทำไม่ดีนะครับในข้อ11ต่อนะครับเมื่อปราชญ์รับการสั่งสอนเขาก็จะได้ความรู้ปราชญ์เมื่อได้รับการสั่งสอนยิ่งเรียนยิ่งรู้ ยิ่งเห็นยิ่งฉลาดแต่คนชั่วต้องรับการลงโทษเพื่อการลงโทษของเขานั้นจะได้เป็นบทเรียนแก่คนทั้งหลายและในข้อ12มันก็สอดคล้องกับข้อ11เพราะว่าคนชอบธรรมนะครับก็เห็นคนชั่วได้ถูกลงโทษเห็นคนชั่วได้รับการสั่งสอนเห็นคนชั่วได้รับการปฏิเสธคนชอบธรรมเนี่ยก็จะมีกำลังใจและในตอนนี้กำลังพูดอีกมุมหนึ่งก็คือว่าวิถีชีวิตของคนชอบธรรมนะครับเขาจะได้เห็นคนชั่วตกต่ำและคนชั่วก็จะได้เห็นการเปรียบเทียบว่าคนชอบธรรมนั้นเจริญขึ้นพระเจ้านะครับทรงชอบธรรมพระเจ้าเฝ้ามองดู บ้านของคนชั่วและบ้านของคนชอบธรรมแต่ว่าบ้านของคนชั่วนั้นก็จะตกต่ำลงเพราะความชั่วจะฉุดเขาลงแต่บ้านคนชอบธรรมพระเจ้าก็จะนำไปสู่การอวยพระพรดังนั้นคนชั่วนะครับชีวิตเขาก็จะต้องล้มลงถูกล้มล้างดูเหมือนเขาจะเจริญขึ้นหรือว่าก้าวหน้าพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วแต่เป็นชั่วระยะหนึ่งแต่บ้านคนชอบธรรมก็จะอยู่อย่างยาวนานกว่านะครับ